สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือเห็ดที่เราไปเก็บมาได้นะคะ แล้วก็ผักเพิ่งลงสวนมา ไปเก็บผักด้วยจะทำกับข้าวนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าจะทำเมนูอะไรทานนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เตรียมเป็นเห็ดจะนึ่งนะคะ มีเห็ดเห็ดผึ้งน้ำตาลแล้วก็เห็ด ดินนะคะ เห็ดสีเหลืองสีส้มเนี่ยที่เราไปเก็บมา แล้วก็ใบนางรัก นางรักที่ไปเอามาจากสวนนะคะ เตรียมใส่ซึ้งนึ่ง โอเค อันนี้เป็นฝั่งนึ่งปิดฝาไว้ค่ะทุกคน ปิดฝาไว้เนาะ ส่วนหม้อนี้นะคะ เราจะทำแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีก็คือเห็ดเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่จะแกงเราใช้แต่ดอกตูมๆนะคะ แล้วก็มี พริก ตำใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็ ตะไคร้หั่นท่อน ถ้าเกิดใครมีแบบฝอยๆที่ไปซื้อมาจากร้านเอเชียก็ใช้ได้นะคะ ตำใส่กับพริกไปเลย แต่นี้เรามีเป็นหั่นท่อนแช่แข็งเอาไว้นะคะ แล้วก็มีใบนางรัก เก็บมาจากสวนเหมือนกัน แก่แล้วค่ะ ออกดอกแล้ว แต่ก็อร่อยเหมือนเดิมอะเนาะ ยังหอม แล้วก็มีฟักทองค่ะ แล้วก็มีวันนี้มีใบพริก เพราะว่า <laughs> ซูกินี่เรายังไม่โตนะคะ บวบฝรั่งยังไม่โต แล้วก็ไม่ได้ไปซื้อที่ซูเปอร์ เผอิญช่วงนี้พริกเรา บ้าใบเนาะ ก็เลยไปเอาใบออก แล้วก็ไม่อยากทิ้ง เอามาทำเป็นอาหารดีกว่านะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ จะมีเป็นเกลือนะคะ น้ำปลา เอ้ยไม่ใช่น้ำปลา ปลาร้าพี่ไม้นะคะ แล้วก็มี ผงปรุงรส เอ้ยไม่ใช่ ผงชูรส อันนี้ก็คือใครจะเติมน้ำปลาหรืออะไรก็ ตามใจชอบเลยนะคะ คือสูตรนี้คือโทรไปถามแม่ที่บ้านมา แม่ให้มาเท่านี้นะคะ แล้วก็มาค่ะทุกคนมาเริ่มทำกันค่ะ เอา อุ้ย พริกใส่เข้าไปนะคะ เผ็ดตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ เปิดไฟร้อนๆ ก็เห็ดค่ะ เห็ดของเราลงไปเลย น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำจากเห็ดมันจะออกมาเนาะ นี่ค่ะ พอทิ้งไว้ค่ะ ให้หม้อเดือดเนาะ พอเห็ดเริ่มจะสุกแล้วเราค่อยเอาฟักทองลง หม้อเดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาฟักทองลงก่อนนะคะ เพราะว่าฟักทองจะสุกยาก ถ้าเรามีผักอย่างอื่นใส่เนาะเราก็ดูเอาว่า ผักอันไหนสุกช้าสุกเร็วนะคะก็ใส่ตามไอ้นี่ ตามลำดับไปนะคะ ตอนนี้ยังไม่ปรุงรสเนาะจริงๆแล้วบางท่านก็จะปรุงรสก่อนที่จะใส่ผักแต่ว่า คือ <laughs> ข้างล่าง พ่อแม่สามีอยู่อะค่ะถ้าเกิดเราใส่ปลาร้าไปแล้วมันต้มนานๆแล้วกลิ่นมันจะคุ้งลงไปข้างล่างเกรงใจเขาอะเนาะเราก็เลยเอาผักให้สุกก่อนแล้วเราค่อยๆเติมปลาร้าเติมชูรสทีหลังอุ้ย ลืมใส่ตะไคร้ค่ะทุกคน ตะไคร้เนาะตะไคร้หั่นมันจะได้มี กลิ่นหอมๆหม้อเดือดแล้วค่ะทุกคนแล้วก็มาปรุงรสเนาะ ก็ ผงชูรสค่ะ ตามใจชอบเลยเนาะชอบมากชอบน้อย ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็เกลือค่ะเกลือหน่อยหนึ่ง ก็ปลาร้าค่ะ ใส่ไปทัพพีหนึ่งก่อนนะคะถ้าไม่นัวยังไม่เค็มยังไงเดี๋ยวเราค่อยเติมเพราะว่าเราใส่เกลือเข้าไปแล้ว เนาะ โอเค กลิ่นคลุ้งเลยค่ะ สำหรับ คนไทยเราเนาะใครทานปลาร้านี่หอมมากแต่สำหรับฝรั่งบางท่านคงจะไม่พึงปรารถนากับเรา ทีนี้ ดู ฟักทองค่ะ ฟักทองเราก็สุกแล้วเนาะ หม้อเดือดแล้วฟักทองเราก็สุกแล้ว ทีนี้ก็ ใส่ผักค่ะ ใบพริกเนี่ยแหละ แม่บอกว่าสมัยก่อนที่แม่อยู่ต่างจังหวัดอะนะคะ เอ่อเวลาที่จะแกงหน่อไม้ ไม่ไม่มีใบยะนางเนาะหาไม่ได้ที่ที่ต่างจังหวัดอะก็ไปเอาใบพริกเนี่ยมาตำ แล้วก็ใส่เข้าไปในแกงหน่อไม้ ที่กินใบพริกเป็นเพราะว่าปีที่แล้วปลูกพริกนะคะ แล้วมันไม่ติดลูกเพราะว่า ไม่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกปลูกแรกๆเนาะปลูกไม่ค่อยเป็น ก็เลยมีแต่ใบก็เลยโทรไปถามแม่ว่าหนูปลูกใบกินพริกทำยังไง แม่บอกว่ายังไม่ต้องทิ้งให้เอามาทำแกงค่ะ ใส่ไปในแกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดน่ะกินได้อร่อย นี้ ปิดไฟแล้วก็ใส่แมงลักค่ะ ใส่ไปโลด หอมหอม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แกงเห็ดแบบอีสานเนาะสูตรอุบลง่ายๆ แม่ให้มา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรารอเห็ดนึ่ง เราสุกนะคะ วันนี้ปกตินี่จะทำแจ่วส้มเนาะย่างพริกหัวหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ตำแต่ว่าวันนี้ โคราบี้ที่สวนโตก็เลยจะเอามาทำเป็นส้มตำจะกินกับส้มตำเนาะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ส้มตำกันแล้วก็รอเห็ดนึ่งสดเดี๋ยวเราจะกินเอ่อเห็ดเห็ดนึ่งสุกและเราก็จะกินข้าวกันค่ะ แล้วก็ส่วนคุณธนากรที่บอกว่ารอดูเมนูเห็ดผึ้งแม่มดไม่ได้ลืมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเอ่อเมนูเห็ดผึ้งแม่มดนะคะวันนี้กินเห็ดอันนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้คุณธนากรดูเนาะ เดี๋ยวเตรียมส้มตำกันค่ะ ทีนี้มาตำส้มตำค่ะทุกคน ส้มตำนะคะวันนี้ไม่มีมะละกอแต่ใช้เป็นหัวโคราบี้นะคะ หัวโคราบี้ก็ใช้แทนมะละกอได้นะคะเวลาที่เราไม่มีเวลาไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มี มะนาวนะคะมีทั้งมะนาวเหลืองมะนาวเขียววันนี้แล้วก็มีมะเขือเทศ มี มะเขือเหลืองแล้วก็มีกุ้งลวกแล้วนะคะวันนี้เราจะทำส้มตำปลาร้านะคะฉะนั้นก็จะใส่อันนี้ด้วยชอบทานน้ำตาลเนาะเรื่องปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแล้วก็มี ชูรส น้ำมะขามเปียกแล้วก็มีปลาร้าพี่ไมค์เหมือนเดิมเนาะ โอเคเดี๋ยวมาทำส้มตำกันค่ะ ส้มตำเรียบร้อยค่ะทุกคนขอโทษทีไม่ได้ถ่ายตอนตำให้ดูเพราะว่าไม่มีที่วางกล้องนะคะ แล้วก็ไม่มีคนถ่ายให้เนาะทีนี้เราก็มาดูเห็ดเราเห็ดนึ่งเราก็สุกแล้วเหมือนกันเนาะ ตักใส่จานส้มตำเลยค่ะวันนี้เอาไปกินกับส้มตำอร่อยๆ ค่ะ เอาเห็ดผึ้งไปด้วยเนาะ ผึ้งไปด้วย ก็เห็ดนี้ โอเค เอาแมงลักไปด้วยเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราตักแกงเห็ดแล้วก็ไปกินกันค่ะทุกคน เมนูของเราเสร็จแล้วค่ะทุกคน นะมีเมนูส้มตำเห็ดนึ่ง เนี่ยค่ะ น่า น่าอร่อยไหม แล้วก็มาค่ะมาทานด้วยกันเนาะแซ่บๆ แล้วก็มีแกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดใส่ฟักทองเนาะ ได้กินแกงเห็ดได้กินเห็ดนึ่งอย่างนี้ก็หายคิดถึงบ้านเนาะคะ เพราะว่าคิดถึงแม่มากเลย <laughs> แม่ชอบทำทำให้ทานนะคะ ตอนที่อยู่เมืองไทยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวนะคะ ใครยังไม่ไม่ได้ทานข้าวมาค่ะมาทานด้วยกันเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ